สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมากินหมูกระทะ โดยไม่ต้องใช้เงินครับ เป็นยังไงไปชมกันครับ ร้านหมูกระทะนำขบวนมีโปรโมชั่นครับ กินหมูกระทะ 1 ชุด จะแถมคูปอง 1 ใบ และเมื่อเก็บคูปองครบ 7 ใบ ก็จะแลกหมูกระทะได้ 1 ชุดครับ บอกได้เลยครับว่าหมูกระทะร้านนี้กินแล้วคุ้มอร่อยบอกต่อเลยครับ บริการดีเป็นกันเองเจ้าของร้านก็ใจดีมากๆด้วย ราคาต่อชุด ชุดละ 200 บาทเองครับ แถมยังได้คูปองเก็บสะสมไว้แลกหมูกระทะได้อีกต่างหาก บริการดีทุกระดับประทับใจจริงๆ อย่าลืมไปชิมกันนะครับ และทุกครั้งที่ไปที่ขาดไม่ได้เลย น้ำหมัก เอามาใส่หมูกระทะในน้ำซุป โอ้โห บอกเลยเข้มข้นครับ มาครับ มาทานด้วยกันครับ
ทั้งหมด 2 ชุด 14 ใบ ชุดละ 7 ใบ ขอบคุณครับ และนี่แหละครับ ร้านหมูกระทะนำขบวน ลองมากินกันครับ